ค่ะพี่น้องจากเว้าภาษีเงินเข้ารายได้ต่างประเทศ งวดที่ผ่านมาถูกด่าถูกไล่ให้ย้ายไปต่างประเทศย้ายไปอยู่หม้องอื่น โอ้ยไผสิอยากย้ายแล้วนี่มันเรือนพ่อเรือนแม่ดิฉันเด้อค่ะฉันก็ใหญ่มาตั้งแต่น้อย เออแต่น้อยเท่าใหญ่ก็อยู่นี่มาโดยตลอดบ่เคยไปอาศัยเมืองนอกเว้าอีหลีซะ เกิดมาบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิได้ผัวฝรั่งเว้าก็เว้าซะเถินบัดทีนี้เพิ่นพอมีผัวฝรั่งเข้ามาแล้ว เออค่าใช้จ่ายค่าอื่นๆเราก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องแต่ก็อย่างว่านั่นละ เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขาบัดทีนี้หลังจากที่ว่ามันมีภาษีตัวนี้เข้ามาตอนแรกเราก็บ่ได้รู้สึกอิหยังเพราะเราคิดว่ามันเป็นภาษีของคนที่เขาเฮ็ดงานในประเทศไทยแล้วเขาจะต้องเสียภาษีให้ประเทศไทยแต่อันนี้ไม่ใช่รวมถึงเงินบำนาญหรือเงินเกษียณอายุของฝรั่งที่เขามาอยู่ในเมืองไทยจะเวลาเอาเงินเกษียณนี่เขามาเมืองไทยก็ต้องเสียเงินเสียเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงถ้าตีเฉลี่ยแล้วสมมติว่าฝรั่งส่วนมากสิเอาเงินเกษียณของเขาเข้ามาในราคาอ่า ห้าแสนถึงหนึ่งล้านเขาจะเสียเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าประมาณเงินหนึ่งล้านบาทก็สิเสียประมาณ สองแสน บาทซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะในมุมที่ข่อยจ่มอ่ะ แล้วเวลาเขาไปท่องเที่ยวไปเฮ็ดหยังก็จะโดน service charge ที่ว่าเป็นฝรั่งตลอด เออแม้กระทั่งไปโรงพยาบาลก็จะต้องเสียค่าเสียนั่นเสียนี่แต่มีหลายๆคนมาด่าประมาณว่ารับกฎรับระเบียบของประเทศไทยบ่ได้ก็ออกไป มันใช่ถ้าคุณสิคิดแบบนั้นสิว่าแบบนั้นมันก็ได้มันก็แม่นอยู่กฎระเบียบจั่งใดมันก็ต้องเฮ็ดตามแต่คนเฮามันมีสิทธิ์ที่จ่มมันมีสิทธิ์ที่สิเว้าถึง เออการที่เขาพูดถึงการที่เขาออกมาจ่มการที่เขาออกมาเว้าบ่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเฮ็ดผิดกฎหมายหรือเขาจะต้องเป็นคนบ่ดีหรือจะต้องขับไล่คนที่คิดต่างออกจากนอกประเทศอยู่เสมอไปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศของคุณเพียงคนเดียวคุณบ่ได้เกิดจากนี้เพียงคนเดียวหลายๆคนเขาก็เกิดจากนี้แต่บางที่บางครั้ง เออด้วยสภาพครอบครัวด้วยสภาพอีหยังมันบ่แม่นว่าเฮ้ยจะปัดดากแล้วหนีไปต่างประเทศได้เลยใช่เฮาสองผัวเมียไม่ใช่ว่าเราไปไม่ได้เราไปได้แต่เฮายังมีภาระอื่นๆที่ต้องดูแลเฮาบ่ได้เป็นแค่เมียของเขาเราเป็นลูกของพ่อของแม่เราเป็นหลานของตาของยายแล้วเราก็ยังเป็น ป้าเป็นพ่อเป็นแม่อีก เออบริบทมันก็ต่างกันการใช้จ่ายเงินมันก็ต่างกันแต่เรามีความรู้สึกว่าการที่แฟนเฮาสิต้องมาเสียภาษีในลักษณะแบบนี้มันสิเฮ็ดให้เขา save ตัวลงหรือเปล่าคือหลังจากเดิมที่เขาเอาเงินเข้ามาประมาณเอ่อห้าแสนต่อปีเขาอาจจะลดลงมาเหลืออยู่สามแสนเออสภาพความเป็นอยู่เฮาก็คงสิบ่บ่ได้ดีขึ้นเขาอะอยู่ได้อยู่แล้วแต่เราอะจะอยู่ไม่ได้ปัญหาที่ออกมาจ่มก็ย้านเจ้าของอยู่บ่ได้นั่นล่ะพี่น้อง แล้วลางคนเว้าว่าเออสิพึ่งพาอาศัยเขาเฮ็ดหยัง คือบ่ไปหางานทำงานค่ะ ถ้าติดตามข่อยอีหลีข่อยเฮ็ดงานเด้อพี่น้องข่อยก็กรีดยางเฮ็ดนาคือพวกเจ้านั่นละข่อยบ่ได้นั่งงอมืองอตีน อีกอย่างหนึ่งเรื่องเฮ็ดยูทอก YouTube เขาเฮอเฮ็ดข่อยก็เฮ็ด Facebook ไอ้ที่ว่าได้เงินเลี้ยวเงินดากเงินแตดอิหยังข่อยก็เฮ็ดคือกันบ่แม่นว่าข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่ได้งอมืองอตีน แต่บางทีมันก็จำเป็นเนาะคนเฮาเวลาพึ่งพาอาศัยเขาก็ต้องยอมรับว่าพึ่งพาอาศัยเขาเว้ากันอย่างตรงไปตรงมาบางสิ่งบางอย่างเฮารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันบ่โอเคเลยเฮาก็เว้าไป แต่หลายๆคนบอกว่าอยู่เมืองนอกก็เสียหลายกว่านี้ใช่ในฐานะที่คุณไปแล้วคุณไปเฮ็ดงานในประเทศเขา คุณก็ต้องเสีย และคุณก็ได้รับสวัสดิการของเขาบ่แม่นว่าคุณเสียฟรีเสียเปล่าๆปี้ๆเนาะแยกแยะประเด็นให้มันถูก แต่อันนี้ก็คือว่าเฮาจ่มในมุมของเฮาที่ว่าเขาไม่ได้มาทำงานบ่ได้มาเฮ็ดธุรกิจอีหยังในบ้านเฮาแต่เขาต้องมาเสีย ทั้งๆที่เงินเกษียณเขาก็ไม่ได้เยอะ เออ เรื่องเมียถ้ากินเงินผัวมันเป็นเรื่องปกติเลยแหละข่อยเว้าก็เว้าตั้งแต่เดิมไทยเฮามันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เงินผัวก็เหมือนเงินเมียนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิมีขอบเขตกันเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเขาให้ใช้เดือนละส่ำใดก็คือเดือนละส่ำนั้น ที่เหลือถ้าเฮาใช้บ่พอเฮาก็ต้องทำมาหากินเพิ่ม นั่นมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ประมาณว่าลางเทื่อลางอย่างเมื่อเฮาได้เป็นเมียของเขาโดยสภาพสังคมของบ้านเฮาบางทีก็บีบมัดมือชกก็มี แล้วเรื่องที่เฮาเว้าถึงนี่ก็คือว่าของเขามันบ่ได้มีลดหย่อนภาษีอิหยังเลยหรอ ของคนไทยมีนะ สมมุติเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดา เฮาเนี่ยสามารถลดหย่อนลดหย่อนคู่สมรส ลดหย่อนบุตร ลดหย่อนคนที่เฮาส่งเสียอย่างพ่ออย่างแม่อย่างหยังสิเราลดหย่อนได้ แต่อย่างเขาเขาจะไปลดหย่อนเขาลดหย่อนได้ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนออกมาเว้าเรื่องว่ามันบ่แม่นภาษีซ้ำซ้อน ก็คือว่าถ้าเสียภาษีให้กับทางอ่าประเทศเขาแล้วก็บ่ต้องมาเสียประเทศเฮาแต่ถามว่าเอกสารน่ะ ที่จะเอามายื่นน่ะ มันจะตรงกันไหม เราต้องวิ่งเอกสารเยอะหรือเปล่า หรือว่าเมื่อยื่นไปแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ถูกต้องบ่จั่งซั้นบ่จั่งซี้สุดท้ายก็ต้องมาเสียเงินก้อนเหมือนเดิม แล้วถามว่าบางคนน่ะ ได้เงินเข้ามาแล้วก็มาใช้ สมมติมาซื้อบ้านมาซื้อรถหรือว่าเฮ็ดอ่าต่อเติมเรือนหรือว่าอิหยังแบบนี้ที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดกันเยอะแยะเนาะซื้อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เข้าเรือนเมื่อเฮาแบบว่าอยู่เรือนใหม่ หรืออะไรแบบนี้เฮาก็ต้องเฮาเฮาต้องเอาเงินก้อนเข้ามาอยู่แล้วพอเฮาเอาเงินก้อนเข้ามา เราก็ต้องโดนภาษีใช่ไหมแต่เงินที่เรามีอยู่แล้วเราก็เสียไปแล้วอะสมมติมีมีอยู่แล้วเฮาก็ใช้จ่ายไปหมดแล้วพอต้นปีโดนเก็บภาษีเฮาก็ต้องเอาเงินใหม่เข้ามาพอเอาเงินใหม่เข้ามามันก็เป็นการบวกเพิ่ม ถูกไหมเมื่อเกินหนึ่งล้านบาท สมมติเกินหนึ่งล้านบาทโดนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือสองแสนห้า เออ มันเยอะนะ ถามว่าเยอะไหม เยอะมากๆ แต่ถามว่าเมื่อมันเป็นกฎ มันเป็นระเบียบ มันก็ต้องทำ แต่หลายๆคน มีมีบางคนพิมพ์มาบอกว่า คนอื่นเขาก็มีครอบครัวฝรั่งเหมือนกัน ก็มีโน่นมีนี่เหมือนกันบ่เห็นเขาออกมาโวยวายเหมือนคุณเลย คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้คุยกัน คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้แชร์เรื่องแชร์เล่าให้กันฟัง บางที่ในมุมในกลุ่มของเขาเขาแชร์เขามีกลุ่มของเขาที่จะพูดคุยกัน หลายคนมีการอ่าอ่าเช็คไปที่ รัฐบาลเฮาไปที่อ่ากรมนั่นกรมนี้แต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะและแม้มาลางคนเขาก็ถึงขั้นส่งเรื่องไปที่ประเทศเขา ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะฉันออกมาพูดคนเดียว คุณต้องเข้าใจด้วย ในมุมนี้อ่ะมันบ่แม่นแค่ฉัน หลายๆคนก็เบิ่งถึงขนาดว่าเบิ่งสิย้ายประเทศ แต่ถามฉันที่เป็นเมียคนไทยที่เป็นคนไทยนี่ฉันบ่อยากย้าย ฉันยังมีภาระของฉันอยู่ตั้งมากมาย ฉันต้อง ฉันก็ยังอยากอยู่เรือนของฉันน่ะ ฉันเกิดเติบโตมาด้วย คุณครูสอนบอกว่าภาษาอังกฤษบ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่ ฉันยอมรับเป็นฉันเป็นเมียฝรั่งที่ฉันบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษได้ปรออะ เออ แล้วฉันก็บ่ได้คิดว่าฉันจะมีผัวฝรั่งด้วยซ้ำไป แต่ฉันก็มีแล้ว แล้วฉันก็อยู่นำกันมาเป็นสิบปี มีลูกด้วยกันคนหนึ่งก็ยังส่งเรียนไทยบ่ได้คิดว่าการที่มีผัวฝรั่งสิต้องย่างตีนบ่ติดพื้น แล้วก็ต้องหาเรื่องหาโน่นหานี่ไปอยู่เมืองนอกเอาตัวสบาย แต่ลางคนไปอยู่เมืองนอกก็บ่ได้สบายทำงานหาเงินส่งมาเรือนคือเก่าเพราะเป็นหยังเพราะเขาบ่ลืมกำพืชเจ้าของ เขาก็ยังเป็นคนไทยที่อยากที่เอ่อมีการปลูกฝังไทยๆหลายๆคนไปเฮ็ดงานต่างประเทศ จนเกษียณอายุ เขาก็ยังอยากกลับมาอยู่เรือนอยู่ซานอยู่กับพี่กับน้อง เนาะ เออ บ้านไผบ้านมัน ต่างคนก็ต่างอยากอยู่เรือนเจ้าของบ่มีผู้ใดดอกอยากไปอยู่เรือนคนอื่นฮู้อยู่ว่าอาจจะเออทางบ้านคนอื่นเขามันถูกกว่า แต่เฮาไปเฮามีพี่น้องหรอ หลายคนบอกว่าเอ้าย้ายไปญี่ปุ่นสิย้ายไปลาวสิพ่อแม่กูอยู่นั่นบ่ อยากถามแบบนี้เลย พ่อแม่กูอยู่ไสเรือนซ่อนบ้านซองกูอยู่ไส เออ ให้กูไปเริ่มต้นใหม่โน่นนี่นั่น เพื่อ กูทำบ้านหมดไม่ตั้งหลายบาทตั้งหลายเบี้ย อยู่สุขสบายอยู่แล้วทำไมกูจะต้องออกจากบ้านตัวเอง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ด้วยล่ะ ใช่ไหม เออเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ก็สิได้ผลผลิตเพิ่งได้เก็บผลผลิตไปสองสามปี กูจะต้องย้ายบ้านหนีอีกแล้วเหรอ เออ ไม่ใช่ว่าออกมาจ่มแล้วไม่ทำตามกฎระเบียบ แค่ออกมาบ่นในฐานะที่เราเป็นคนเสียผลประโยชน์เฮาก็มีสิทธิ์ที่ออกมาเว้าแม่นบ่บ่แม่นว่าอิหยังก็หลับหูหลับตาบ่ปาก มิดจัดมิดจัดนี่มันแม่นอยู่บ่ เออ สำหรับคุณคุณคิดไปอีกมุมหนึ่งฉันก็บ่ได้ว่าอิหยังคุณเลย แต่ว่าประเด็นว่าฉันก็อธิบายในมุมของฉัน ที่ฉันเป็นคนกลางที่เขาถามฉันนู่นนี่นั่นฉันก็ต้องมาทำการบ้านต้องไปอัปเดตเจ้าของต้องไปเบิ่งต้องไปนั่นไปนี่ แล้วฉันก็รู้สึกเออว่ะเออ ถ้าเขาถ้าลักษณะการเว้า ฉันก็คิดว่ามันบ่แฟร์อยู่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดนี่มันเป็นประเทศฉัน และฉันมีสิทธิ์อะไร ฉันไม่ได้เป็นอะไร แต่ฉันมีสิทธิ์หนึ่งก็คือมีสิทธิ์บ่น มีสิทธิ์พูด มีสิทธิ์ที่จะออกมาเว้าแสดงความคิดเห็นที่ฉันคิดเห็น หลายคนบอกว่าบ่พอใจก็ไปฟ้องเอาสิ ฟ้องใคร ถามแน่ไปจ้างทนายฟ้องฟ้องผู้ใดก่อน ฟ้องผู้ใด อยู่ต่างประเทศฟ้อง เอ่อ เริ่มต้นทนายเท่านั้นเท่านี้ แล้วฉันจะไปฟ้องใครถามหน่อย จะอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศแล้วฉันจะไปฟ้องใคร ฉันจะต้องตั้งทนายทำไม จนถึงทุกวันนี้ฉันยังไม่เข้าใจว่าคุณพูดคำนี้ออกมาฉันยังงงเลยว่าอะไร คืออีหยัง คืออีหยัง จะไปฟ้องใคร จะไปเฮ็ดอีหยัง เออ ออกมาบ่นออกมาหยังกับเพื่ออีหยัง เพื่อหาแนวทาง เพื่อที่เราได้คุยกันได้แชร์กันหลายๆคนได้รับข้อมูลมาในลักษณะแบบใด เอามาเว้าสู่ฟัง เอามาเล่าสู่ฟัง แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเฮาว่าสิเฮ็ดยังไง สิหาทางแก้ไขหรือว่าบ่แก้ไขหรือว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเฮา มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้คนเฮ็ดงานหน่วยงานรัฐของเขาเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับเฮาดอก เฮามีสิทธิ์ที่ออกมาจ่ม แต่ว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ที่จะเฮ็ดผิดกฎ กฎหมายก็คือกฎหมาย เขาตั้งกฎขึ้นมาเราก็ต้องทำตาม แต่เราก็บ่น บ่นถามว่าเราทำตามไหม เราก็ทำ อย่างสิ้นปีนี้คุณก็รอดู เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราสิต้องยื่นภาษีในลักษณะแบบใด แล้วก็เอ่อจ่ายภาษีในแบบใด แล้วต้องโดนกี่บาท เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องนั่งมามานั่งเอ่อ checklist เงินที่ว่าว่าเฮาเนี่ยได้โอนเงินเข้ามาแล้วจักบาท จะต้องเสียภาษีจักบาท แล้วก็ต้องประหยัดกินต้องประหยัดใช้กว่าจะสิ้นปีภาษี เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจำกัดสิทธิ์ของเฮาหรือเปล่า คือหมายถึงว่าจำกัดสิทธิ์เรา หมายถึงเรา ไม่ใช่เขา ให้เข้าใจนะ เรา เราที่เคยได้พาลูกไปเที่ยว พาลูกไปกิน พาลูกไปอยาก เออ นั่นแหละ แล้วเราก็มานั่งคิดว่าบางที่บางมุมอ่ะ ในมุมมองของเฮาเฮาอาจจะรู้สึกว่ากำลังโทษตัวเองก็ได้ เออ โทษตัวเองที่เฮ็ดให้เขาตัดสินใจไม่ได้ โทษตัวเองที่ว่าเขาต้องมาทุ่มเทมาดูแลมาอิหยังกับเฮา แล้วเขาจะต้องเสียฐานภาษีที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เนาะ อันนี้ก็คือว่ามันก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเฉยๆบ่สมควรสิมาด่าหรือมาไล่ให้ออกนอกประเทศ มันเป็นไปไม่ได้ เราไม่ได้บูชาฝรั่ง แต่เราพูดแค่ว่าในมุมมองในอิหยังของเฮา แล้วถ้าถามว่า อ่าหลายคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศจังสันจังสี่เคยไปอยู่แล้วหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลายคนที่เขาบอกว่าเขาเสียแต่เขาก็ได้กลับคืนมา อย่างเช่นสวัสดิกสวัสดิการนู่นนี่นั่นอย่างที่เฮาฮู้นั่นแหละ แต่ของเราสงวนสิทธิ์ไปให้คนไทย เนาะ เออ มันบ่แตกต่างจากว่าของเขาเฮาเอาได้ของเฮาอย่ามาเอา ใช่ไหม หรือว่าเข้าใจอีหยังผิดหรือเปล่า เออ แต่ถ้าถามว่าคนที่เขามาอยู่เขาก็ต้องทำตามกฎมันก็ถูกก็ต้องทำงานตามกฎตามระเบียบ เออ เนาะ